สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะนันเวก็อยู่ที่น้ำตกร้อนคลองท่อมนะคะ จังหวัดกระบี่ โอ้ดูชมความงามสีสวยงามนะคะ น้ำใสมาก แล้วเมื่อกี้นันเวลงไปเล่นน้ำแล้วนะคะ มันร้อนจริงๆอ่ะ มันไม่ถึงขั้นร้อนมากนะ อุ่นๆ เราสามารถลงไปแช่ตัวได้เลยนะคะ รับรองถ้าอากาศเย็นๆหนาวๆเนี่ยมาแช่ตรงนี้เนี่ยเหมือนอองเซ็นเลยแหละ อองเซ็นในเมืองไทยเลยนะ โอเค ท่านใดชอบนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้นันเวด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะ เดี๋ยวคราวหน้านันเวไปที่ไหนนะ เดี๋ยวจะมาแจ้งกันอีกทีนะคะสำหรับวันนี้นันเวขอไปแช่น้ำอองเซ็นเมืองไทยก่อนนะ บ๊ายบาย
ถ้าเราใครอยากได้ธรรมชาตินะคะ ก็จะมาเล่นสระน้ำตรงนี้แหละ โอ้น้ำแช่น้ำตก